สวัสดีครับ กินปลาลิงอบฟอยล์ด้วยกันนะครับ อร่อยอร่อยครับ ใส่มันด้วยนะครับ น่าอร่อย
นาวาวันนี้อร่อยไหมลูก
อร่อย
โชคอร่อยไหมครับ
อร่อย มันหวานมากเลยครับ
ขอบคุณอาหารที่ดีวันนี้นะคะ
ปลานิลอบฟอยล์นะครับ
ใส่มัน
ว่ากูอยากชิมก่อนนะ
ชิมก่อนชิมก่อน
อร่อย
ขั้นแรกต้องเป่าก่อน
อ่า
เป็นยังไง แจ๋ว มากินด้วยกันเรียก ทุกคนมากินด้วยกันแล้ว
มา บูชีบาย
มากินด้วยกันนะครับ
มากินด้วยกันนะครับ
ไป
อ้าวเข้าปาก
อร่อยมากเลยครับ
ปลา